แน่นอนนี่คือสคริปต์วิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ หนึ่งพัน คำเกี่ยวกับรถถังซาเบร่สำหรับช่อง Auto Brew โดยไม่มีหัวข้อและเริ่มต้นด้วยคำว่า ยินดีต้อนรับตามที่คุณขอ ขีดขีดขีด ยินดีต้อนรับสู่ Auto Brew วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับรถถังที่มีความโดดเด่นไม่เหมือนใคร รถถังที่ถูกออกแบบมาเพื่อเติมเต็มช่องว่างของกองทัพอังกฤษในยุคหลังสงครามเย็นรถถังเบารุ่นหนึ่งที่ถูกประยุกต์ใช้งานเพื่อความคล่องตัวและการรบระยะใกล้ มันคือซาเบร่รถถังลาดตระเวนที่เป็นผลผลิตจากการรวมกันของสองยานเกราะชื่อดัง FV หนึ่งศูนย์หนึ่ง Scorpion และ FV เจ็ดสองหนึ่ง Fox จนกลายเป็นซาเบร่ที่เราจะพูดถึงในวันนี้ ซาเบร่ไม่ใช่รถถังใหม่ที่ถูกสร้างขึ้นจากศูนย์ แต่มันคือการดัดแปลงรถถังเก่าให้สามารถใช้งานได้ในรูปแบบใหม่ด้วยการนำตัวถังของ FV หนึ่งศูนย์หนึ่ง Scorpion มารวมเข้ากับป้อมปืนของ FV เจ็ดสองหนึ่ง Fox ซึ่งป้อมปืนของ Fox นั้นใช้ปืนขนาด สามสิบ มิลลิเมตร อาร์ เอ อาร์ ดี อี เอ็น ซึ่งถือว่าเป็นอาวุธที่มีประสิทธิภาพมากในภารกิจต่อต้านยานเกราะเบาและภารกิจลาดตระเวน ในการออกแบบซาเบร่นั้นทีมงานได้วางเป้าหมายให้รถถังคันนี้มีน้ำหนักเบา คล่องตัวและสามารถเคลื่อนที่ได้เร็วในภูมิประเทศที่ยากลำบากตัวถังที่มาจากสกอร์เปียนทำจากอลูมิเนียมอลลอยซึ่งมีน้ำหนักเบาแต่ยังคงแข็งแรงเพียงพอสำหรับภารกิจที่ต้องการความเร็วและความว่องไว ซาเบร่มีน้ำหนักราว แปด ตันเท่านั้นซึ่งน้อยกว่ารถถังหลักทั่วไปหลายเท่าตัว ด้วยน้ำหนักนี้เองทำให้มันสามารถบรรทุกทางอากาศได้อย่างง่ายดายและเคลื่อนที่ผ่านภูมิประเทศต่างๆเช่นป่าเขาเนินหินหรือพื้นที่น้ำขังได้อย่างคล่องแคล่วเครื่องยนต์ของซาเบร่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลแบบจากัว เจ หกสิบ ที่มีกำลังประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าทำให้สามารถทำความเร็วได้ถึง แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนพื้นที่ทุรกันดาร นั่นหมายความว่ามันสามารถเข้าตีและถอนตัวได้รวดเร็วเหมาะกับภารกิจลาดตระเวนอย่างยิ่งในด้านอาวุธหลักซาเบร่ใช้ปืนใหญ่ขนาด สามสิบ มิลลิเมตรแบบ อาร์ เอ อาร์ ดี อี เอ็น ที่สามารถยิงได้ทั้งกระสุนเจาะเกราะและกระสุนระเบิด ทำให้มันสามารถรับมือกับยานเกราะเบา รถบรรทุกหรือแม้แต่เครื่องบินโจมตีต่ำบางประเภทได้ นอกจากนี้ยังมีปืนกลร่วมแกนขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร สำหรับการต่อต้านกำลังพลและเป้าหมายเบาอื่นๆอีกด้วยจุดเด่นอีกอย่างของซาเบร่คือขนาดที่เล็กและเสียงเครื่องยนต์ที่เงียบกว่า ทำให้มันสามารถลอบเข้าใกล้ศัตรูได้โดยไม่ถูกตรวจจับง่ายๆในภารกิจที่ต้องการความลับและความรวดเร็วซาเบร่ถือว่าทำได้ดีมาก แม้จะมีข้อดีหลายอย่างแต่ซาเบร่ก็ไม่ได้ไร้ข้อจำกัดหนึ่งในข้อจำกัดสำคัญคือเรื่องของเกราะป้องกัน เกราะของมันไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อต้านกระสุนขนาดใหญ่หรือจรวดต่อต้านรถถัง โดยสามารถป้องกันได้เพียงกระสุนขนาดเล็กและสะเก็ดระเบิดเท่านั้น นั่นหมายความว่าหากถูกพบเห็นจากรถถังหลักหรืออาวุธหนัก มันมีโอกาสเสียหายอย่างรุนแรง แต่ในแง่ยุทธวิธีซาเบร่ไม่ได้ถูกออกแบบมาให้เข้าโจมตีแนวหน้า แต่มันเป็นเหมือนตาและหูของกองทัพ ทำหน้าที่ค้นหาเป้าหมายตรวจสอบเส้นทางและรายงานข้อมูลให้กับหน่วยหลัก โดยคุณสมบัติเหล่านี้ซาเบร่เป็นส่วนสำคัญในโครงสร้างของกองกำลังลาดตระเวนของกองทัพอังกฤษในช่วงปลายยุค เก้าสิบ จนถึงต้นยุค สองพัน ในช่วงเวลาหนึ่งซาเบร่ถูกใช้งานจริงในการฝึกซ้อมและปฏิบัติภารกิจจริงในหลายพื้นที่ทั่วโลก โดยเฉพาะในภูมิภาคยุโรปตะวันออกและตะวันออกกลาง ก่อนที่ในปี สองพันสี่ กองทัพอังกฤษจะตัดสินใจถอนซาเบร่ออกจากประจำการเพื่อหลีกทางให้กับรถถังลาดตระเวนรุ่นใหม่ๆที่มีเทคโนโลยีทันสมัยมากกว่า แม้จะไม่ได้รับการกล่าวถึงมากเท่ารถถังหลักรุ่นใหญ่ๆอย่างชอลเลนเจอร์หรือลีโอพาร์ดแต่ซาเบร่ก็เป็นหนึ่งในรถถังที่มีความสำคัญอย่างเงียบๆในระบบการรบของอังกฤษมันถูกออกแบบมาเพื่อเติมเต็มภารกิจเฉพาะทาง ซึ่งรถถังหนักไม่สามารถทำได้อย่างมีประสิทธิภาพ แอลมันก็ทำได้ดีมากในหน้าที่ของตัวเอง ซาเบร่ยังเป็นที่นิยมในหมู่นักสะสมรถถังและพิพิธภัณฑ์ทางทหารหลายแห่งทั่วโลก เพราะเป็นหนึ่งในตัวอย่างขององค์การผสมผสานเทคโนโลยีเก่ากับการใช้งานใหม่ได้อย่างลงตัว บางคันยังคงสามารถเคลื่อนที่ได้ และบางคันก็ได้รับ